เขียวหวานลูกชิ้นปลาไปลุยกันเลย หัวกะทิลงไปอ่ะพริกแกงเผ็ดปนไปหน่อย อันนี้เป็นแกงเขียวหวาน อ่ะ ปรุงไปเลย วาชูนิดหน่อย เกลือ น้ำตาล อืม อืม ชิ้นปลาลงไป อ่ะรวนหอมได้ที่แล้วเอาหางลงไปเลย อืม อ้าวพุ่งแล้ว มะเขือลงเลย กระชายตาม อ่ะกระชายเยอะๆเดี๋ยวขม พริกซอย ลงไป สุดท้ายโหระพาลงไป อ่ะ เรียบร้อย แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาก็ต้องเสิร์ฟคู่นี่เลยขนมจีนไปตอนนี้เรียบร้อย